ในการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับวันจากนี้ไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมก็ประมาณ 2 เดือนเต็มๆนะครับ
กรณีที่ไม่อาจเปิดเรียนปกติได้ การเรียนการสอนทางไกล เป็นทางเลือกที่สองที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเป็นทางเลือกเอาไว้เพื่อจะให้เด็กนักเรียนไทยทุกคนได้เรียนเท่าเทียมกัน
เพื่อเป็นการเตรียมรับสถานการณ์ของโรคโควิด-19 ที่จะกระทบต่อการเปิดเรียนปกติ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ให้ครูเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ โดยนำการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มาใช้ ในส่วนของนักเรียนม.ปลายนั้น นักเรียนส่วนใหญ่มีวุฒิภาวะพร้อมที่จะเรียนรู้ ส่วนใหญ่มีทีวี และมีสมาร์ทโฟน แต่ในบางกรณีที่มีปัญหา ต้องขอความอนุเคราะห์ผู้นำองค์กรส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนของเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นี่มาดูสื่อ DLTV นี่ มีสื่อให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ที่สามารถให้ละอ่อนไปชมย้อนหลังก็ได้ หรือว่าปี้จะชมล่วงหน้าเอาสรุปมาสอนละอ่อนก็ได้อยู่
ครูอ้อย ครูอ้อยใจ๊สื่อหยัง
ใจ๊สื่อ DLIT เจ้า หาในวิชาฟิสิกส์เพื่อที่จะได้สอนออนไลน์เจ้า
วิชาชีวะมีก่อ
เจ้า มีก่ะ ตะกี้น้องหันอยู่ เดี๋ยวน้องจะจ้วยหาหื้อเจ้า
ต้องดูในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยนะคะ คุณครูเองนะคะ ก็คงต้องตั้งกลุ่มแล้วค่ะนะคะ
สวัสดีครับ คุณครูกัลยา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ. คะ
มีปัญหาอะไรไหมครับ ในการเตรียมการสอนทางไกล
อ๋อ ไม่มีค่ะ ผอ.
อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ภายในเซลล์แต่ละเซลล์บรรจุสารพันธุกรรม ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกและการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม สารพันธุกรรมที่กล่าวถึงนี้ คือดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิด หรือ DNA โดยในแต่ละเซลล์จะมี DNA อยู่หลายโมเลกุล
คุณครูกับวิธีการป้องกันโควิด-19 คุณครูของเรามีด้วยกัน 3 ท่าน ได้แก่คุณครูตุ๊ก คุณครูปุ๋ม และคุณครูส้มฉุน สำหรับวิธีการป้องกันโควิด-19 มีด้วยกัน 2 วิธี คือหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
มันยังมาดำจะนี่นะลูก
บ่ฮู้นะเจ้า คราวหน้าหนูจะเยียะให้แม่ชิมใหม่นะเจ้า
เดี๋ยวบริให้มันไหม้แบบนี้นะลูกลองทดลองพอเนาะ
เจ้า
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเข้าสู่ห้องเรียนชีววิทยากับคุณครูกัลยานะคะ สายเก่าหนึ่งสายนะคะ สายใหม่หนึ่งสายเรียกว่าการลอกแบบกึ่งอนุรักษ์นะคะ ตามภาพค่ะ
คุณครูอันไปเยี่ยมบ้านละอ่อนมากี่หลังแล้วเจ้า
เออครูก็ไปได้สองหลังละ บ้านน้องปอยก็เป็นหลังที่สามเนาะปอยได้เรียนออนไลน์มาเนี่ย ก็จะถามแม่ว่าอันลูกมีปัญหาอย่างพ่องที่ได้บอกแม่ฟังพ่องก็เจ้า
แกก็มาบอกมาเล่าให้ฟังอยู่จ้ะ ช่วงนี้ยังบ่มีปัญหาอย่างเตือเนาะค่ะ อะอย่างที่แกบ่เคยยะก็ เริ่มยะอย่างมาแล้วนะคะอย่างเช่นทำกับข้าวอย่างให้แม่กินอย่างอี้นะเจ้า
ยายอยากให้แม่กินจ้า
อย่างเช่นยะกับข้าวกับปลาอย่างเงี้ยเจ้า
อืม
พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการทอดกุนเชียงให้สีสวยน่าทานแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เสร็จแล้วเคล็ดลับที่เราจะทอดกุนเชียงให้ดูน่าทานครับนี่เลยน้ำปลาครับ ใส่ลงไป เล็กน้อยพอนะครับ กะให้พอทอดกุนเชียงได้สุกก็พอครับ